สวัสดีครับ วันนี้เขาตั้งชื่อรายการว่า คุยกันข้างคอกวัวนะครับผม สำหรับ FC ที่ชอบคลิปแบบนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันครับผมวันนี้เรื่องหลักๆครับผมจะพาทุกท่านมาลองเช็คราคาเนื้อวัวนะครับผมในต่างประเทศครับ ลองทำตามที่ผมพาทำได้เลยนะครับ จะสอนแบบจับมือทำได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับมาดูคลิปนี้กันก่อนครับอันนี้เป็นคลิปที่คุณครูใต้นะครับส่งมาให้ผมนะครับผมเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเป็นยังไงครับ เป็นไงครับผอมมากเลยใช่ไหมครับ วัวตัวนี้จะเป็นวัวของญาติของคุณครูใต้นะครับส่งมาให้คุณครูใต้นะครับและคุณครูใต้นะครับผมใจดีครับส่งมาให้ผมต่อ เพื่อจะให้ผมนะครับเอามาเล่าให้กับ FC ได้ฟังครับ เพื่อจะเป็นอุทาหรณ์นะครับผมสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะครับ การเลี้ยงวัวนะครับผมไม่ควรประมาทเลยครับวัวตัวนี้นะครับผม เริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วนะครับผอมลงผอมลงครับก็อย่างที่เห็นนะครับผม ไม่ว่าจะกินหญ้าหรือว่า กินอะไรแบบไหนครับผมก็ไม่อ้วนขึ้นเลยนะครับและสุดท้ายครับผมเป็นอย่างที่เจ้าของเขาคิดครับ ว่าต้องมีอะไรอยู่ในท้องเขาแน่นอนครับผมพอวันที่วัวตัวนี้ครับผมล้มนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ เจ้าของครับผมได้ทำการผ่าท้องครับผม ผ่าท้องดูว่าในท้องมีอะไรครับ ซึ่งในท้องนะครับผมมีถุงพลาสติกอยู่เยอะมากครับผมก็เป็นไปตามภาพที่เห็นเลยครับผม ตามในคลิปเลย สำหรับคนที่เลี้ยงวัวเนาะอย่าไปประมาทกับ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับผม พยายามครับ ทำให้คอกวัวเราสะอาดครับผมเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ มาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวจะสอนแบบจับมือทำเลยนะครับ นี่ครับขั้นแรกก็ไปที่เครื่องคิดเลขครับผมปึ๊บมองเห็นหรือเปล่า โทรศัพท์ทุกเครื่องมีอยู่แล้วครับผมเครื่องคิดเลขกดไปที่สกุลเงินครับตรงนี้ ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นสกุลเงิน อันนี้ผมเปลี่ยนค่าเงินแล้วนะครับ นี่ครับ เลือกค่าเงินก็เลือกตรงนี้เลย ผมใส่เป็นดงเวียดนามแล้ว ข้างบนก็จะเป็นบาทไทยครับ100บาทไทยเท่ากับ 82,000 ดงครับในตอนนี้ล่าสุดเลยครับวันที่25เดือน9ตามนี้ เก็บไว้งี้ ลำดับที่2เข้าไปที่ Google เลย ง่ายๆปึ๊บ ค้นหา กดไปที่แปลภาษานะครับ ปึ๊บ ทำไมต้องแปลภาษาเพราะว่าผมพิมพ์เป็นภาษาเวียดนามไม่เป็นครับ แค่นั้นเอง เดี๋ยวใส่ก่อน ราคา เนื้อวัว ปึ๊บ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นภาษาเวียดนามคัดลอกเลยครับ กดค้างเอาไว้ คัดลอกปั๊บ ง่ายๆครับผม แล้วก็กด ไปที่ค้นหาใหม่นะครับ แล้วก็กดค้นหาไปเลย แล้วก็กดวางครับ นี่เอาคำที่เราคัดลอกมานะครับวางไปอีกทีหนึ่ง แล้วค้นหาไปนะครับ ปึ๊บเห็นไหม มันขึ้นเป็นภาษาเวียดนามหมดเลยนะครับเนี่ย ดูครับ อัปเดตแบบชัดเจนครับ ภาษาเวียดนามเราสามารถเช็คได้เลยว่า ราคาวัวในตอนนี้เป็นอย่างไรครับผมถูกหรือแพงขึ้นหรือลง ง่ายๆเลยนี่คือเห็นแล้วครับเว็บไซต์ของ ทางเวียดนามครับ วันที่24เดือน9ครับผมนี่2025ล่าสุดเลย กดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นภาษาไทยครับ เข้ามาก็จะเป็นภาษาไทยแล้ว ก็เป็น AI เนาะนี่ครับ รายละเอียดต่างๆมีหมดเลยนะครับ โอ้โหละเอียดยิบเห็นไหมครับ ง่ายมาก เกษตรกรสามารถทำได้เลยนะครับ นี่ครับ ง่ายนิดเดียวอัปเดตราคาล่าสุดเลยนะครับราคาเนื้อวัววันที่25กันยายน2568ครับผมนี่ครับที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศนะครับผม อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ มาตรฐานของ เวียดนามเลยนะครับ ราคาบอกละเอียดยิบเลยครับ ถ้า FC ครับสนใจด้วยว่าอยากจะรู้ราคาตัวไหนนะครับสามารถเอาไปแปลงสกุลเงินได้เลยอย่างเช่นตัวนี้นี่ครับนี่เป็นราคาของ Big C ครับเห็นไหม เนื้อสันในใน Big C 525,000สำหรับใครที่อยากรู้ราคาในเวียดนามครับ เข้ามาเช็คได้เลยครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟังพ่อค้าหรือว่าใครพูดก็ตามครับ ซึ่งครับผมรายละเอียดในเนี้ยเขาบอกเลยนะครับราคาในซูเปอร์มาร์เก็ตกับราคาท้องตลาดครับ แทบจะไม่ต่างกันครับ เชื่อถือได้ 1,000,000% เลย ในนี้ก็จะมีรายละเอียดตามนี้ เนื้อสันในไหมครับ ท่านใดครับสนใจราคาตัวไหนก็ลองเอาไปคำนวณกับเครื่องคิดเลขที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเมื่อกี้ ว่าเราจะสามารถดูยังไงแค่นั้นเอง เดี๋ยวค่อยดูนะครับเนื้อสันใน เนื้อส่วนท้อง เนื้อส่วนอก เอ็นเนื้อเห็นไหมครับขาวัวบอกหมดเลยนะครับไหล่วัวโอ้โหละเอียดยิบ เนื้อวัวอเมริกันเห็นไหม ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ พวกเนื้อวัวอเมริกันพวกนิวซีแลนด์พวกนี้ก็จะเป็น เนื้อวัวที่เป็นพรีเมียมของเขาเลยนะครับส่วนเนื้อวัวในประเทศเราก็จะอยู่ที่เนี่ยประมาณเนี้ย ธรรมดาครับผมเป็นเกรดปกติของเขานะครับ สันในอย่างเช่นสันในตัวนี้ อันนี้ก็จะบอกครับผมบิ๊กซีครับผมลอตเต้มาร์ทเห็นไหมอีออนบักฮัวแซง จะเป็นชื่อซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆของ ประเทศเวียดนามนะครับ ก็ตามนี้ อย่างเช่นผมอยากรู้ตัวนี้เนื้อสันในนะครับในบิ๊กซีก็ได้นะครับ520,000ครับ5,000ครับ เราก็ไปที่ครับผม นี่ สกุลเงินเลย525,000ลง นี่ครับ คุณว่าแพงไหม คุณคิดว่าแพงว่า แพงไหมครับสันใน638 บาท แพงหรือไม่แพง นี่เป็นเนื้อวัวเกรดธรรมดานะครับ มาต่อตรงนี้ครับ เนื้อวัวส่วนท้องครับผมในบิ๊กซีเหมือนกัน 355,000ไปดูกัน 355,000โอ้โหดูครับผมโลละ431 บาทครับ ถูกหรือแพง ลองคำนวณกันเองครับผมจะไม่ชี้นำครับถูกหรือแพง ต่อมา เนื้อหน้าอกครับผมบิ๊กซี255ครับ บิ๊กซี255 255 00ตามนี้เห็นไหมครับ โลละ300กว่าบาท เอ็นเนื้อ ผมจะดูบิ๊กซีเป็นหลักครับ205,000เดี๋ยวให้ดู205,000นี่249 บาท ต่อกิโล ขาวัว185,000เนื้อไหลวัว โอ้เนื้อไหลวัว155,000บิ๊กซีนะบิ๊กซี เดี๋ยวดูเนื้อวัวอเมริกาครับผมนี่ครับ เนื้อวัวจากอเมริกา จะดูตรงไหนดีครับ โอ้โหเนื้อสันใน539,000 539,000โอ้โหโลละ600กว่าบาท อย่างแพง ออสเตรเลียบ้างครับ ออสเตรเลียจะถูกกว่านิดหนึ่งครับ นิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์ก็จะถูกกว่าอเมริกาถูกกว่าออสเตรเลียครับ นี่มาดูความคิดเห็นครับผม ราคาเนื้อวัวในซูเปอร์มาร์เก็ตครับผม วันนี้ค่อนข้างคงที่ผมไม่ผันผวนมาก เปรียบเทียบกับสัปดาห์ที่แล้ว ประเภทเนื้อวัวที่มีราคาแพงที่สุด โดยอยู่ระหว่าง 529,000 ถึง 589,000 ดงต่อกิโลครับ ตามนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากครับผม ทุกท่านสามารถเอาไปทำได้นะครับ ตามนี้เลยเผื่อจะมีประโยชน์นะครับผม มันต้องมีประโยชน์แหละ สำหรับคนที่อยากจะรู้ราคาวัวในต่างประเทศนะครับ สามารถเอาไปเช็คได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามครับทำตามที่ผมบอกแค่นี้เองง่ายๆวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ